จับตาไรอัลไมค์หมดหนี้กระทบไหล่เบิร์ดธงไชย คนแห่ทักเรื่องนี้ค่ะ เหมือนฝันเป็นจริงเลย ไรอัลกาดบัณฑิต จำปาสินหรือไรอัลไมค์หมดหนี้ ได้เจอกับไอดอลในดวงใจเบิร์ดธงไชยแม็กอินไตค่ะ ซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยได้โพสต์รูปคู่ ได้เจอกันในงานหนึ่งแคปชั่นสั้นๆ แสดงถึงความชื่นชมและนับถือ งานนี้แม่ยกแห่คอมเมนต์สนั่นโดยไรอัลไมค์หมดหนี้ ได้โพสต์รูปคู่พี่เบิร์ดธงไชยพร้อมแคปชั่นสั้นๆ เอาไว้ค่ะ ซึ่งตำนานที่ผ่านมาไรอัลแชมป์ไมค์หมดหนี้ สองร้อย สมัยมักจะนำเพลงของเบิร์ดธงไชยมาร้องในรายการอยู่บ่อยครั้ง การได้เจอในครั้งนี้เรียกได้ว่าทำเอาเจ้าตัวนั้นดีใจมากๆค่ะ และงานดังกล่าวที่ทั้งคู่ได้เจอกัน ไรอัลนั้นเป็นตัวแทนของประภาส ในการรับรางวัลชนะเลิศผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งในงานเพชรในเพลง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในขณะที่เบิร์ดธงไชยผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผู้ขับร้องเพลงไทยสากลจากเพลงใจบันดาลแรง แรงบันดาลใจ คอมเมนต์จากชาวเน็ตที่เข้ามาชื่นชมและยินดีกับไรอัลค่ะ